มาต่อเนื่องนะคะกับกรณีความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อหินพระธาตุที่เขา300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะด้วยความที่ได้รับความนิยมค่ะก็ทำให้กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเดินเท้าขึ้นไปค่ะพยายามจะไปตัดหินพระธาตุนะคะเพื่อนำไปทำเครื่องประดับต่างๆตามความเชื่อทำให้ล่าสุดเจ้าหน้าที่พอได้รับเบาะแสมาค่ะก็เดินเท้ากว่า3ชั่วโมงขึ้นเทือกเขา300ยอดไปจับกุมได้สำเร็จค่ะ การจับกุมครั้งนี้เนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างยากลำบากนะเพราะว่าพื้นที่เนี่ยเป็นหน้าผาสูงชันมีโขดหินแหลมคมเป็นอุปสรรคในการลำเลียงหินพระธาตุน้ำหนักเฉลี่ยก้อนหนึ่งเนี่ย 20-30 กิโลกรัมนะคะเจ้าหน้าที่จับได้พร้อมผู้ก่อเหตุ7คนที่ลักลอบตัดหินส่วนอีก2คนเนี่ยหลบหนีไปได้ต้องใช้เวลาเดินเท้านานกว่า3ชั่วโมงจากบริเวณถ้ำมังกรในพื้นที่หมู่5บ้านเกาะไผ่ตำบลไร่ใหม่อำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะก็ค่อยๆลำเลียงลงมายังที่ทำการอุทยานเจ้าหน้าที่เนี่ยดักซุ่มตั้งแต่เช้ามืดกระทั่งช่วงสายพบชายกลุ่มหนึ่งแบกกระสอบเกือบ10คนเดินออกมาจากจุดที่พบร่องรอยการตัดหินก็เลยแสดงตัวขอตรวจค้นพอชาย2คนเห็นเจ้าหน้าที่ปุ๊บทิ้งกระสอบปั๊บแล้วหลบหนีไปได้ ส่วนที่เหลือค่ะ7คนตรวจค้นในกระสอบเป้ที่สะพายด้านหลังก็พบว่าเป็นหินพระธาตุสีแดงสีน้ำตาลเนื้อหินเนี่ยมีฟอสซิลน้ำหนักเฉลี่ยแต่ละก้อน 20-30 กิโลกรัมขึ้นไปค่ะ เจ้าหน้าที่พบร่องรอยถูกตัดเป็นทรงสี่เหลี่ยมและบางส่วนเป็นทรงสามเหลี่ยมจึงควบคุมตัวนะคะไปที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดแล้วได้สอบปากคำก่อนจะลงบันทึกประจำวันไว้เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยสารภาพส่วนหนึ่งว่าขึ้นไปขนหินจะนำไปแกะสลักทำพระพุทธรูปและเครื่องประดับขายเพราะถ้าเป็นหินพระธาตุผู้ซื้อจะชอบมากกว่าหินจากราชบุรีและกาญจนบุรี แต่เรื่องของการลงมือตัดเนี่ยเขาไม่สารภาพนะคือไปขนเฉยๆแต่ไม่ได้ตัด ซึ่งทั้งหมดส่วนหนึ่งเนี่ยมีภูมิลำเนาอาศัยอยู่ในตำบลไร่ใหม่อำเภอ300ยอดค่ะส่วนอีก2คนที่หลบหนีไปได้เจ้าหน้าที่มีภาพถ่ายบันทึกเอาไว้นะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่อุทยานได้ทำบัญชีของกลางทั้งหมดและนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.300ยอดเรียบร้อยแล้วค่ะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานนะครับมานาน เหมือนกับว่าชุมชนในพื้นที่ครับ มีการลักลอบ ตัดหินนะครับตัดหินโดยมีความเชื่อ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นหินพระธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เอาไปทำแกะเป็นพระพุทธรูปนะครับหรือวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อ ที่ผิดมาตั้งแต่โบราณนะครับ ส่วนในปัจจุบันเนี่ยก็คือเราได้ทำการ เดินลาดตระเวนนะครับลาดตระเวน หรือว่า สมาร์ทพาโทนะครับซึ่งเป็นนโยบายของกรมอุทยานนะครับ เราก็ได้พบนะครับบ่อหินเนี่ยซึ่งแต่เดิมผมเคยมีการทำกระทำมาแล้วแต่ก็ไม่ได้มีการทำมาหลายปีนะครับ แต่เห็นมีการเจ้าหน้าที่ได้เวียนเข้าไป ลาดตระเวนนะพบว่ามีการลักลอบนะครับตัดหินใหม่นะครับซึ่งเป็นบ่อเดิมด้วยแล้วก็มีการเพิ่มบ่อขึ้นมาด้วยนะครับ
ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดได้นำกำลังอีกส่วนลงเรือและเดินเท้าขึ้นเทือกเขา300ยอดไปยังบริเวณจุดจับกุมค่ะและช่วยกันแบกกระสอบเป้ที่บรรจุหินพระธาตุนำใส่เรือหางยาวและนำหินพระธาตุของกลางขึ้นรถยนต์ไปยังที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดในช่วงค่ำคือเส้นทางนี่หลากหลายมากเลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างทุลักทุเลทีเดียวแล้วก็พอมาถึงอุทยานแล้วเนี่ยได้ตรวจสอบและวัดขนาดของหินทั้งหมดซึ่งเป็นของกลางที่ยึดมาได้นะคะ
ครับ